เพราะผลิตภัณฑ์สุขภาพเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย. ในฐานะหน่วยงานที่มีหน้าที่กำกับดูแลความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์สุขภาพ จึงได้ส่งเสริมผู้บริโภคให้มีความรู้และมีศักยภาพ ในการเลือกบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพได้อย่างปลอดภัย อย. ได้เปิดช่องทางให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลความรู้ข่าวสารต่างๆ จากเว็บไซต์และสื่อโซเชียลมีเดีย อีกทั้งสามารถตรวจสอบผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ได้รับอนุญาตจาก อย. ผ่านทางเว็บไซต์ของ อย. แอปพลิเคชัน หรือทางไลน์ของ อย. เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพ นอกจากนี้ยังเปิดช่องทางสำหรับผู้บริโภคที่ต้องการแจ้งเบาะแส หรือร้องเรียนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ได้มาตรฐาน โดยสามารถติดต่อผ่านช่องทางต่างๆ เช่น สายด่วน อย. 1556 LINE Facebook FDA Thai หรือติดต่อด้วยตนเองที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ ช่องทางการติดต่อของ อย. เป็นประตูเข้าถึงข้อมูลความรู้ผลิตภัณฑ์สุขภาพ ร้องเรียน แจ้งเบาะแส เพื่อการใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยและมีคุณภาพ